คลิปนี้พาทุกคนมาดู รถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน นะครับ 360 FXZ 360 ครับ เครื่อง 6UZ 6UZ1 นะครับ เป็นกระบะ เหล็กนะครับ แล้วก็ใส่ลายมาให้สวยๆเลย นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องโอลีฟท์ สายมันส์นะครับ สวัสดียามบ่ายด้วยนะครับ บ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวให้ดู ไปทีละจุด เนาะ รถคันนี้ก็ต่อมาจากอู่ นะครับ อู่โชคชัยอุดรธานีครับ กระบะ3มิตร ยังรอเลยครับ ตัวนี้เป็นแม่ลูกนะครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวพาไปดูลูกนะครับ ว่าจะเหมือน ตัวแม่ไหม ก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น10ล้อ360ครับ FXZ นะครับ หล่อๆเลยคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าครับ เดี๋ยว ช่วงนี้เราอยู่ด้านหลัง สวยไหมนะครับ สวยจัดประหลัดบอกเลยคันนี้ ราคาไม่แรงอย่างที่คิดครับ อันนี้ลูกค้าสั่งจองมานะครับกับ เซลล์ นะครับ <coughs> อันนี้เป็นของปาซุนครับคันนี้ ปาซุนเอาเข้าเมื่อเช้านี้ หล่อๆเลยครับ แต่งจัดหนักจัดเต็มครับทุกคน เดี๋ยวพาชมเลยครับ โอ้ยังรอเลย นี่นะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาดู36ครับ สาวก36ต้องดูคันนี้ จุดนี้ ครับพาทุกคนมาดูด้านหน้าครับ นี่เลย แต่งให้แบบนี้เลยนะครับผมยิงหมุดสแตนเลสให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามมากนะครับถ้า คันนี้ถ้าใส่ กระทะ เลดนะครับ ก็จะสวย สวยกว่านี้เยอะนะครับแต่เท่านี้ก็ถือว่าโอเคครับ สวยงามมาก อ่ะเดี๋ยวพา ชมด้านหน้ากันหน่อย นี่ครับ ความรอมอยู่ตรงนี้ครับทุกคน ดูเลย ความรออยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับ อ่ะสวยจัดประหลัดบอกครับรอจัดรอจัดจ้านเลยรถหล่อสารคามครับ โอ้ผมชอบมากเลย ถ้าซื้อรถนะครับนี่ทำกันชนแบบนี้ กันชนฝังหมุดกันชนยื่นนะครับสแตนเลส เสาธงให้2เสา นะครับสวยงามมาก อูโชคชัยครับ ส่งเข้าประกวด ยังรอได้ครับคันนี้ ราวไฟ1ชั้นแล้วก็ มิชลิน6ตัว แล้วก็มีป้ายชื่อบริษัทด้วย1ป้าย นะครับ รอมากเลยคันนี้ ทุกคนดูอ่ะ ขากระจก นะครับเป็นสแตนเลส กระจก ก็ครอบสแตนเลสให้เรียบร้อยครับ ใบปัดน้ำฝนก็ เป็นลูกศร สวยๆเลย ใครอยากได้รถหล่อๆนะครับออกไปใช้งานก็สามารถติดต่อได้นะครับเซลล์รถใหญ่มีหลายเซลล์นะครับใครชอบเซลล์ไหนก็ลองติดต่อมานะครับก็จะมีป๋าศูนย์ แล้วก็เซลล์พจน์ แล้วก็อีก2เซลล์นะครับผมจำชื่อไม่ได้เนาะ <laughs> นี่เลยครับรอเลย ทุกคน หล่อกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วครับ ไหมป้ายแดงครับคันนี้ ลูกค้าสั่งมา จากอูโชคชัยเลย งามแท้งามว่าเลยเนี่ย นี่ นะครับทีเด็ดเลย นะครับ คนสั่ง เขาจะสั่งแบบครอบเลสมาให้ถ้าไม่ใส่ตัวนี้ไม่สวยครับทุกคนใส่แค่ กันชนหน้า นะครับก็ไม่สวย นี่ชายล่าง ที่บังตอก็จะมีในส่วนของสแตนเลส304ครับ1เส้น เห็นไหมเขาจะงอมาให้เลยนะครับ ยาวไปถึงนู่น รอจัดจ้านครับคันนี้360สาวก360ต้องดูคันนี้เลยครับ ดูไว้ครับ นี่ กันชนหน้าเรทครับ ข้างประตูเรทนะครับบันไดเลท แก้มเลท กระจังหน้าเลทนะครับ ขากระจก เลท บวกเสาธงไปอีก1คู่มิชลินอีก6ตัว รอจัดจ้านครับ <laughs> นี่ครับปลาสุนรถของปลาสุนนะปลาสุนกำลังเดินผ่านพอดีเลย อ่ะมารีวิวให้ป๋ากันหน่อยครับ คลิปนี้ สวยงามครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 6UZ1 360 รีดมาได้348 หรือ 358 นี่แหละ ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้รถเข้าบ่อยครับรถเข้าเยอะมาก อ่ะ พามาดู ด้านซ้ายกันหน่อยครับ ด้านซ้ายก็จะมีถังเติมไฮดรอลิก แล้วก็ถังน้ำมันอีก200 ลิตรนะครับ หล่อๆเลยคันนี้ อ่ะโอเคครับทุกคนครับ ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องโอลีฟท์ สายมันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับ